หน่วยก้านลักษณะดีพรุ่งนี้ถ้าได้มันเข้าไปฝากในพระราชวัง
ระหว่างที่แม่ทัพมนตา
พระองค์ท่านคงดีใจ
กำนึกถึงเจ้าเด็กคนนั้นเป็นเวลาเดียวกันที่เจ้าโตมาถึงณเรือนประธาน พระเอกเสียงเย็นน้องเจนขุนทองราชันรับบทบาทเป็นเจ้าโตสับเปลี่ยนกับพระเอกยิ้มเก๋น้องเอรั
เจ้าไอ้มนตา
บบทบาทเป็นเจ้าโต
เจ้าโต นี่จะต่อยหน้าข้าเรื่องอะไรเนี่ย
พ่อเอ๋ยไอ้หลวง จตุรงค์ราม เสียแรงให้ความเคารพ แม้มึงจะหลีกหลบ ก็ต้องเป็นศพ ไอ้ชั่ว
จะพูดอะไรเนี่ย
มึงมันเผ่าพันธุ์ พวกอันธพาล ที่ชอบก่อการเกิดก่อ กูหมายจะฆ่า ตัดคอ พวกมึงทำกูท้อกันไปทั่ว ชะไอ้มนตรา มาถึงตอน ที่กรรมมันย้อนถึงตัว
เจ้าหยุดเนี่ย
ไอ้ชาติหมา ไอ้หน้าตัวเมีย มึงฆ่าพ่อกูทำไม
ฉะไหนจึงกล้า พูดจาน่าเกลียด มาส่อเสียด บัดสี
มันโทรตามมาทำไมวะ
โตเอ๋ยจงนั่ง
ไอออฟ
คุยกันตรงนี
ไม่ต้องคุย
้
ออกมายัง
โตเอ๋ยจงนั่ง คุยกันตรงนี้ อย่าทำบัดสี มัวซั่ว เอาโคนมาสาบ ประกาศให้เสร็จ เล่นเอา แสงเพชร มองมัว
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดก็คงไม่มิด เฉกเช่นกันเดียวกับความชั่วของมึง มึงทำพี่สาวกูนั้นจะต้องฆ่าตัวตาย มึงฉุดหลานมาทั้งที่ครอบครัวกูไม่เต็มใจ
เป็นพ่อลูกกันไม่ใช่หรอ
มึงอยากให้คนในนั้นไปฆ่าพ่อกูอีก
ที่เจ้าเป็นน้องชายของก้านตอง
อ๋อ
เจ้าโต เจ้ากำลังเข้าใจพี่ผิด พี่ไม่ได้ทำอะไรเจ้าเช่นนั้น
มึงอย่ามาแก้ตัว พ่อกูเป็นคนพูดออกจากปากว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมึงเป็นคนกระทำ กูไม่อยากฆ่าคนที่ไม่มีทางสู้ นุ่นดาบมึงมึงหยิบมาเดี๋ยวนี้
เจ้าโตเอ้ย เจ้ากำลังเดินหลงทางแล้วล่ะ แต่อย่างไรเสีย ไฟที่กำลังร้อน คงยากนักที่จะดับได้ ถ้าเช่นนั้น ข้าก็คงต้องป้องกันตัวเอง
มา มึงตาย
หยุดก่อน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  เดี๋ยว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 มึง